นี้จะมาเล่นเกม เดอะซิมส์ สาม นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ มากดไลค์กันเยอะๆจ้า ครอบครัวนี้กำลังจะมีลูกนะจ๊ะ The Sims สามในภาพมันสวยอยู่นะ ได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ จะชวนไปไหนดี ว่าจะไปทำสปาตัดผม เสริมสวยหน่อย ขี่จักรยานไปค่ะ มาทำอะไรเนี่ย จะชวนไป ไปเล่น นี่เดอะซิมส์สามนะคะ ทำสวยหน่อย มาบีบสิวนะคะ อันนี้ เดอะซิมส์ สามจ้า คนนี้นอนเนาะ อาจจะหาข้าวให้เขากินหน่อย เดี๋ยวนอนไปก่อน ทำสวยก่อน มาฝึกพูด ไปไหนต่อดีนะ ออกกำลังกาย ไปออกกำลังกายดีกว่า ดีต่อสุขภาพ ตั้งครรภ์ เรียกรถขี่จักรยานไปจ้า เดอะซิมส์สามนี่ ยังไปข้างนอกโดย จักรยานรถยนต์ ไม่ต้องเรียกแท็กซี่ได้ ภาพมันก็จะสวยกว่า เดอะซิมส์สอง แต่ระหว่าง เดอะซิมส์สอง สาม และสี่ ที่ถ้าถ้าของแตมเนี่ยจะชอบ เดอะซิมส์สอง มากกว่า แต่เดี๋ยวนี้ มาเล่น เดอะซิมส์สาม บ้าง เดอะซิมส์สอง บ้าง ก็แล้วแต่ เดอะซิมส์สองกับ เดอะซิมส์สาม เนี่ยมันเหมือนการ์ตูน แต่ เดอะซิมส์สี่ เนี่ยเหมือน เหมือนคนจริงๆอะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดอะซิมส์สาม ภาพมันก็จะคมชัดกว่า